สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะคะ จบกันไปแล้วสำหรับเกมการแข่งขัน วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบห้า นัดที่ไทยเจอกันกับโปแลนด์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเกมแรกของไทยแล้วก็เป็นเกมแรกของโปแลนด์ด้วยนะ มาเจอกันในครั้งนี้นะคะ เล่นได้สนุกมากๆมันมากๆค่ะทุกคน แม้ว่าจะเป็นฝ่ายไทยนะคะ ที่แพ้ให้กับโปแลนด์ ศูนย์ต่อสาม เซต ด้วยสกอร์ทั้งหมดนะคะ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ค่ะ ดูจากแต้มได้เลยนะทุกคน สูสีมากๆ แล้วไทยก็คือพยายามทำเต็มที่แล้ว เล่นได้ดีมากๆนะคะ เกมการแข่งขันตั้งแต่เซตแรกเลยนะคะ ต้องบอกว่าคะแนนแรกเนี่ยเป็นของไทย ถัดมาจากนั้นนะคะ ก็เป็นทางโปแลนด์นะที่ทำแต้มขึ้นมาได้ โปแลนด์เนี่ยเขามีทักษะการหยอดที่ดีมากๆ เพราะว่าตัวเขาสูง เขาจะเลือกหยอดตำแหน่งไหนก็ได้ค่ะทุกคน ดาวรุ่งของไทยวริศราศรีทาเลิศนะคะ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีอย่างมากเลยทีเดียวค่ะในช่วงที่โปแลนด์เนี่ยนำไทยไปประมาณ แปดต่อสาม โค้ชออสนะคะ ก็ต้องขอเวลานอกกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วโค้ชออสเนี่ยก็มาให้เทคนิคกับนักกีฬาสาวไทยว่าให้เล่นรุกผสมนะคะ แล้วก็ต้องตั้งรับให้ดีนะ พอหลังจากพักเบรกเท่านั้นแหละค่ะ ทีมไทยก็ทำตามคำสั่งของโค้ชทันที คือทำแต้มได้เลยทันทีโดยน้องบีมพิมพิชยากกรำทำได้สองแต้มติดๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าน้องบีมเนี่ยฟอร์มร้อนแรงมากๆนะ สำหรับความคิดของต่ายนะคะ ต่ายมองว่าบีมพิมพิชยากกรำเป็นผู้เล่นของไทยที่ทำแต้มได้ดีมากๆ ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ ในบางจังหวะค่ะทุกคน แม้ว่ายังหาช่องไม่ได้ แต่น้องบีมก็เลือกที่จะตีเอาทัชคืออย่างน้อยให้บอลมันไปโดนตัวของผู้เล่นของโปแลนด์ เพื่อที่ไทยเราจะได้แต้ม น้องบีมเนี่ยฉลาดมากๆนะ จากประสบการณ์ที่น้องเล่นมาในลีกต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเอง เยอรมันเองนะคะ โอ้โห ถือว่าสร้างประสบการณ์ให้กับนักกีฬาไทยเรามากๆค่ะต่อมานะคะ ไทยก็ได้แต้มต่อเป็นแต้มที่สาม คือหลังจากพักเบรกตอนที่ไทยเนี่ยตามอยู่สาม แล้วโปแลนด์เนี่ยอยู่ที่แปดแต้มเนี่ย ไทยก็ไล่ขึ้นมาสามคะแนนติดเลยค่ะ หลังจากนั้นโปแลนด์ก็ขอเวลานอกทันทีค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะ ก็ต้องขอชื่นชมทางโปแลนด์เขาด้วยนะคะ เพราะว่าโปแลนด์เนี่ยเขาเริ่มจับทางไทยเราออกแล้วนะ ว่าเราเนี่ยมักจะส่งบอลไปให้กับบีหลังนะคะ ก็จะเน้นเล่นโค้งหลังมานะ โปแลนด์เขาก็ดักทางได้ เขาก็บล็อกเราไปได้หลายลูกเหมือนกันค่ะในช่วงเซตแรกเนี่ยมีช่วงที่ไทยกับโปแลนด์คะแนนเท่ากันอยู่ที่ สิบสองต่อสิบสอง หลังจากนั้นน้องบีมพิมพิชยากกรำก็สามารถสู้กับบล็อกใหญ่ของทางโปแลนด์ได้ค่ะทุกคน บีมเล่นกับบล็อกของโปแลนด์ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ นี่แหละค่ะที่ต่ายบอกว่าประสบการณ์ของน้องบีมพิมพิชยากกรำเนี่ยสุดยอดมากๆนะคะ ทำให้คะแนนของไทยเนี่ยนำไปเป็น สิบสามต่อสิบ สอง แล้วก็นำไปเป็น สิบสี่ต่อ สิบสอง เนื่องจากกอนาลุกนะคะซึ่งเป็นกัปตันทีมของโปแลนด์เนี่ยเขาตีออกเองนะในจังหวะที่กอนาลุกตีออกเนี่ยลาวารินีโค้ชของโปแลนด์เนี่ยก็รู้สึกว่าจะอารมณ์เสียกันเลยทีเดียวค่ะ นั่นก็หมายความว่านักกีฬาสาวไทยของเรานะคะสร้างความปั่นป่วนให้กับโปแลนด์ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะตอนนี้ก็นำอยู่ที่ สิบสี่ต่อ สิบสอง แล้วนะคะแต่ทางโปแลนด์เองก็ต้องขอชื่นชมเขาเหมือนกันเขาไม่ปล่อยให้เรานำอยู่นานค่ะเขาก็พยายามทำแต้มแล้วก็มาตีเสมอไทยเราได้เป็น สิบสี่ต่อ สิบสี่ ในที่สุดค่ะหลังจากนั้นนะคะจะมีจังหวะที่น้องเพียวอัจฉราพรคงยศกัปตันทีมของเราเนี่ยเกี่ยวบอลแล้วก็ตีบอลเองเลยนะคะทำให้แต้มไล่บี้กันมาเป็น สิบเจ็ดต่อ สิบเจ็ด ค่ะหลังจากนั้นไทยก็ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง สิบแปดต่อ สิบเจ็ด เนื่องจากโปแลนด์เนี่ยเป็นฝ่ายทำผิดพลาดเองนะคะแต่ในที่สุดไทยก็ไม่สามารถยื้อไว้ได้นะเพราะว่าโปแลนด์เขาแข็งแกร่งจริงๆค่ะสตีเซียกเนี่ยถูกเอาไปไว้นอกสนามนะเพราะว่าโค้ชเขาเก็บให้สตีเซียกมาเล่นในช่วงท้ายเซตค่ะและพอท้ายเซตโค้ชลาวารินีก็ส่งสตีเซียกมาอีกครั้งหนึ่งตามคาดจริงๆให้สตีเซียกเป็นคนปิดจบสกอร์นะคะสุดท้ายก็เอาชนะไทยไปได้ ยี่สิบห้าต่อ สิบสอง ค่ะ เข้าสู่เซตที่สองค่ะทุกคนก็ยังถือว่าเป็นเกมที่มันมากๆระหว่างไทยกับโปแลนด์นะโปแลนด์เนี่ยบล็อกไทยได้ติดติดกันเลยนะคะคือบล็อกบีมได้ตลอดเลยในเซตที่สองเนี่ยจะเห็นได้ว่าโปแลนด์เนี่ยเขาอ่านเกมไทยได้มากขึ้นนะคะไทยก็จะมีเล่นลูกหลากหลายค่ะแต่ต้องขอชื่นชมพรพรรณเกิดปราดนะคะที่สามารถสร้างความมั่นใจให้กับน้องบีมพิมพิชยากกรำได้เป็นอย่างดีเนื่องจากว่าน้องบีมเนี่ยถูกโปแลนด์บล็อกหลายลูกพรพรรณก็เลยคิดว่าบีมอาจจะเสียความมั่นใจแต่พรพรรณก็ไม่ได้จ่ายบอลไปที่คนอื่นก็ยังย้ำไปที่บีมให้บีมรู้ว่าบีมหาช่องได้พิมพิชยาเธอทำได้ประมาณนี้เลยโอ้โหไต่ดูแล้วไต่ก็ชื่นชมมากๆนะคือพรพรรณเนี่ยยังเชื่อมือบีมอยู่ก็ส่งบอลไปให้บีมแล้วบีมก็ทำให้ทีมได้แต้มขึ้นมานะคะโอ้โหมันมากๆค่ะในจังหวะที่พรพรรณเนี่ยเซตมือเดียวก็เกิดขึ้นในช่วงเซตที่สองนี้ด้วยนะคะก็คือว่าโปแลนด์เนี่ยเสิร์ฟมานะคะทีมไทยรับได้แต่มันเหมือนว่าบอลเนี่ยจะล้นข้ามตะข่ายไปค่ะพรพรรณก็เลยใช้มือเดียวเนี่ยเกี่ยวบอลกลับมาแล้วก็ส่งบอลให้ตัว เอ็ม บี ของไทยหลังจากนั้น เอ็ม บี ก็ทำแต้มได้ค่ะจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ล้วนๆเลยนะคะที่พรพรรณเกิดปราดเนี่ยเขาได้สะสมมาไม่ว่าจะเป็นลีกต่างประเทศนะเกาหลีเธอก็ไปมาแล้วลีกอเมริกาเธอก็ไปมาแล้วแล้วก็เล่นให้กับทีมชาติไทยมานักต่อนักแล้วนะคะประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงการเกี่ยวบอลแบบนี้พรพรรณทำได้อยู่แล้วจนในช่วงนี้นะโค้ชลาวารินีโค้ชของทีมชาติโปแลนด์เนี่ยถึงกับต้อง challenge เลยนะคะว่าเอ๊ะมันมันใช่เหรอมันแปลกๆนะมือเธอล้นหรือเปล่าฟาวเน็ตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่า ไม่ได้ฟาวตะข่ายนะคะก็คือ challenge ไม่ผ่านเป็นแต้มของไทยไปค่ะแต่สุดท้ายนะก็เหมือนเดิมไทยไม่สามารถที่จะต่อต้านความใหญ่ของโปแลนด์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาของเขาที่ร่างกายสูงใหญ่เหลือเกินจะตบตรงไหนจะหยอดตรงไหนได้หมดนะและตัว เอ็ม บี เขากอนลุกทำแต้มได้ดีมากๆสตีเซียกเองนะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งเบอร์สิบเอ็ดโอ้โหเก่งมากๆเลยนะแต่อาจจะอ่านชื่อไม่ถูกนะคะคนนี้ก็สุดยอดมากของโปแลนด์เหมือนกันทำให้เซตที่สองเราเนี่ยแพ้โปแลนด์ไปนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมาอยู่ในช่วงที่เอ่อดิวกันแล้วนะคือ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสี่ มันมีลุ้นมากเลยอะทุกคนแต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายไปนะคะด้วยสกอร์ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก ค่ะ เข้าสู่เซตที่สามนะคะเซตนี้ก็มันเหมือนกันเต็มที่มากๆนะคะวริศราศรีทาเลิศเนี่ยโอ้โหกล้าเล่นมากนะแม้ว่าเธอจะตัวเล็กแต่เธอใจสู้ใจใหญ่มากๆเธอไม่ได้กลัวนักกีฬาตัวใหญ่เลยนะเธอไม่ได้กลัวทีมชาติโปแลนด์เลยนะแต่สังเกตนะคะว่าวริศราศรีทาเลิศเล่นไปด้วยยิ้มไปด้วยนะคะแล้วก็กล้าทำมากเธอจะเล่นได้หลายทิศทางมากไม่ได้ตีไปแค่ทิศทางเดียวนะจังหวะบอลของเธอทิศทางบอลของเธอเนี่ยปล่อยออกมาได้หลากหลายมากเลยนะคะคือโอ้โหทำให้ไทยเนี่ยนำขึ้นมาเลย สองต่อศูนย์ แต้มในช่วงเซตที่สามนะคะแล้วก็มีการแก้เกมของน้องบีมพิมพิชยากกรำอีกเช่นเดียวกันค่ะที่ในช่วงท้ายเกมแล้วเนี่ยยูฟ่าดลพรลงมาปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยก็ช่วยรับได้ดีมากๆปรากฏว่าบอลเนี่ย ไปทางบีมบีมก็ต้องตีไปแก้เกมก็คือเอ่อได้ยินเจเจนุศราต้อมคำเขาพูดว่าตีบอลเจิดนะคะคือตีเจิดหมายความว่าตีให้เหนือบล็อกไปนิดนึงอ่ะเพื่อเอาทัชประมาณนั้นนะคะก็สามารถทำแต้มให้กับทีมไทยได้แต่ก็เหมือนเดิมค่ะในช่วงเซตที่สามไทยเองก็ยังมีจุดพลาดค่อนข้างมากทำให้ไทยเราแพ้โปแลนด์ไปด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ถามว่าโปแลนด์มีพลาดไหมก็มีพลาดนะการเสิร์ฟของเขาก็พลาดบางทีเขาตีออกเองหลายลูกเลยทีเดียวเขาพลาดไปหลายแต้มเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นกอนลุกเองสตีเซียกเองนะคะก็พลาดเหมือนกันนะมันไม่มีอะไรแน่นอนค่ะสำหรับลูกบอลหนึ่งลูกเนี่ยมันก็เป็นไปได้เสมอนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะต้องยอมรับเลยว่าการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติโปแลนด์ในรายการ วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้เนี่ยสุดมันจริงๆค่ะทุกคนนักกีฬาไทยทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆและก็จะสังเกตเห็นว่าดาวรุ่งของไทยนะคะที่โค้ชออสส่งมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าดลพรน้องไก่วิมลรัตนพันธ์อย่างเงี้ยค่ะคือเขาไม่กลัวนะสายตาก็ดูมีความมุ่งมั่นแล้วก็กล้าเล่นนะคะกล้าที่จะทำหน้าที่ของตัวเองก็คือไม่ได้กังวลเลยนะคะยังเล่นด้วยความสนุกสนานนะนี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆที่นักกีฬาไทยจะได้รับนั่นเองค่ะแม้ว่าวันนี้นะคะทีมชาติไทยจะแพ้ไปนะแต่ต่ายก็มองว่าสู้ได้แบบเต็มที่มากๆนะเพราะว่าคะแนนที่ออกมาก็สูสีกันอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเรามารอลุ้นรอติดตามชมเกมในวันพรุ่งนี้นะคะไทยก็จะเจอกันกับเบลเยียมเวลาเดิมค่ะ สิบสี่นาฬิกานะคะในวันที่ ห้า มิถุนายน ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ในคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ